อ้าว สวัสดีค่ะ พี่น้อง ตอนนี้คุณป้าหน่อยได้ทำอะไรกินเฮาสิเฮ็ดแนวกินแลงพี่น้อง ครัวลำเพลินมาแล้วค่ะ อันนี้ทำเอามาวางตรงนี้อะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาอีหลาน้อยมาอยู่นี่
สบายดี
นึกว่าไม่อยู่ อืม
เลย
ป้าหน่อยทำอะไรกินน่ะอยู่กับป้าหน่อยอ่ะ
อันนี้เพิ่นกำลังต้มปลาทูอยู่ค่ะคุณยาย
ป่นปลาทูติ
เลย
อ๋อ
ต้มอยู่
ป่นปลาทูใช่ไหม
เลย
เคยเฮ็ดบ่
เคยเฮ็ดอยู่อยู่ที่บ้านอยู่บ้านก็คือเอิ้นแจ่วค่ะ
แก้วแก้วปลาทูอ๋อ
แจ่วปลาทู
นี่ค่ะไอ้น้องคำล่ามาอยู่กับคุณย่าเพราะว่าวันนี้น้องไข่มุกไม่อยู่นะคะ น้องก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อนคุณย่าพะนะ เห็นแนวกินแนวอยากนั่งว่านั่งเห็ดเป็นเด้
เลย
ทำเป็นอยู่ใช่ไหม
เลย
อ๋อโอ้ยอันนี้เอามาตั้งไว้นี่มันไม่ใช่ดินี่
นี่เป็นเครื่องตัดหญ้าหญ้าค่ะคุณยาย
เอาไปไว้พุ่นเปียงว่ะ
เอาไปก่อนค่ะ
เอาไปไว้พุ่นแม่ทางพุ่นแม่ไป โจมแจนมาลูก โอ้ยมันหนัก มันก็เชี่ยงคนยางของหัวซักกินนั่นตัว
เอาไว้ข้างนอกบ่คะคุณยาย
อืมออกไปเลย วางตรงนี้ก็ได้นี่ วางตรงนี้แหละเออ
อืมค่ะ
ทางยาวไป เออนั่นแหละ อืม มา มันรก เก็บของหามือก็ยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง หลายคักของกระไดเมียนโอ้ปวดหัว อ๋อ ป้าหน่อยทำ ต้มปลาท
ต้มูปลาทู
วันนี้เขาได้ขั่ว
กำลังจะทำแจ่ว
นางนางคั่วพริกหรือยัง อันนี้คือผัก แต่ไม่มีผักอันนั้นนะไม่มีผักอ่า อะไรนะผักอันดอกอัญชันบอก
ดอกกระเจียวบ่คะคุณยาย
ดอกอัญชัน
อันซันอ๋อ
เออ ดอกอัญชัน อ๋อนางไปเก็บดอกอัญชันโอ้ย
นี่ไงมาแล้วก็ใส่ผัก
อ๋อคุณป้าหน่อยจะทำ
ทอดปลาปลาทู
แล้วก็ทอดปลาแล้วก็ป่นปลาทูโอเคอยู่เด้ล่ะ
อืม
อืม
แค่นี้เลย
น้องก็ทำเป็นอยู่ในอาหารน้องเคยทำ
เออน้องทำอาหารเป็นอยู่เดี๋ยวทอดปลา
อืม เป็นเลขาซอยกันกับป้าน้อยพะนะ
ทอดปลาต้มเสร็จก่อน อืม
ป้าน้อยแล้วก็เฮ็ด
ก็ได้อยู่น้ำกัน
พาหลานเฮ็ดอันนั้นอันนี้โอ้ยอีหลาเก่งเถอะวะ
อืม
ทำเป็นด้วยอ่ะ เขาบอกว่าพี่น้องเขาบอกว่าเขาอยากมาอยู่กับคุณย่า
อืม
ให้น้องอยู่ด้วยพะนะ
อืม
แล้วก็อยู่นี่ย่าก็เลี้ยงดูปูเสื้อดีอยู่ดอกอาหารการกินบ่ได้ให้ยากนำ
หนักแล้วพอละสามีละเข้าก็ได้
ค่ะเอาประมาณจักสามแพ็คสี่แพ็คก็ได้ดอก
ว่ากับ
อืมเดี๋ยวเสร็จพอหรือยังสุกหรือยัง
สามสี่แพ็ค
ถามบ่คะคุณยายบ่หลายไปบ่คะ
ฮะ
ก็หลายเติบได้เรา
เออสามอัน
นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวคั่วพริกก่อน
ค่ะ
พริกตำป่น
ทำพริก ทำพริกสดใช่ไหม
พริกสด
อ๋อ พี่น้องค่ะ
พริกสดตำกรนเลย
อยู่ๆอยู่ๆก็ได้ลูกสาวมาเนาะ
อืมเอาลูกเอา
อยู่ๆก็ได้หลานสาวมาอยู่นำซั้นดอก
หัวเลย
จั่งแม่นดีนะให้
ล่างแล้วไปไปเดี๋ยวแม่จะเก็บกระเทียมกับกระเทียม
หลาน หลานสาวมาอยู่ด้วย
เดี๋ยวแม่จะเก็บกระเทียมกับหอมแดง
ป้าหน่อยสิเป็นคนแนะนำว่าให้นางเฮ็ดจั่งซี้อันนั้นอันนี้
เออ ใส่หนุ่มกับพ่อลูก
ให้ทำเป็นลูกมือช่วยป้าหน่อย บางครั้งบางอย่างป้าหน่อยก็ทำบางอย่างคุณย่าก็ทำอาหารนะ
อืม เออ
ช่องครัวลำเพลินมาแล้วค่ะ
ใส่อีกใส่อีกเออลูกคนปลาทู
ผู้ใดบ่อั่นผู้ใดบ่เห็นก็มาเบิ่งเอาเด้อเนี่ย มาเบิ่งเอาเด้อ
เออประมาณละเดี๋ยวแม่แกะอันนี้กระเทียม
กระเทียมเอาใส่บ่คะป้าหน่อย
จ้ากำลังแกะอยู่เลยเออ
อันอันอันผักบัวเอาบ่คะป้าหน่อย
ผู้ใดอั่น
เอา
ใส่ผักบัวเนาะ
ผู้ใดอยากเบิ่งครัวลำเพลิน
โอ้ผักบัว
ฮะ
ผักบัวใส่บ่ผักบัว
เพิ่น เออ เพิ่นเอิ้นผักบัว ผักบัวผักบัว
<laughs>
ภาษาลาวเอิ้นผักบัว
ผักบัวบ่ห่วย
บ้านเราก็เอิ้นผักหอม
อืม
หอมแดง
เลยผักบัว
บ้านเขาเจ้าเอิ้นผักบัว คันว่าเข้า เข้าห้องผ่าตัดก็เอิ้นห้องปาด คันว่าอั่นไปกินอั่นหมูกระทะก็เอิ้นไปกินดาด ซี้นดาดพะนะ
กินยา
เออ ตลกดีเว้ย
อืมผักเอาตำป่นเซ่ๆที่ลากินแล้วตัวป่นกันเลย
<laughs> แต่ว่าก็ดีไปเยอะ อืม
โอ้ยกินได้
กินได้บ่ลูก
อยู่ง่ายๆกินง่ายๆ
เออ
เออ
กินได้คือ คือ คือจั่งอั่นคุณย่าบ่
โอ้
คุณย่ามักกินอาหารลาวลาวเดะ
อืม
กินป่นกินแจ่วกินแกงกินต้มนี่เดะ
เลย
เออ
เออโดนอยู่สั่นกัน
อืม กินได้นำอยู่เนาะ
เออ
เออ
เอ้า
ถ้ากินบ่แล้วเดี๋ยวย่าจะไปหาแนวอื่นมาให้กินลูก
แล้วอยู่ว่าสั่น
อืม ถ้าหนูกินไม่แล้วหนูก็บอกย่าว่า เออ หนูอยากกินนู่นกินนี่เดี๋ยวย่าไปหามาให้
จ้ำแจ่วจ้ำป่นเนี่ยค่ะเมื่อวาน
เออ
ก็บางเทื่อก็แจ่วปลาแดกลวกผัก
อันนี้
เออสีกปลาแดกก็เป็นบ่ <laughs> สีกปลาแดกก็เป็นพะนะพี่น้อง
อันนี้ ปลาเครื่องลูกปลาเครื่องมาล้างจักน้อยล้างจักน้อย
เออโอ๊ยเนาะ
ล้างจักน้อยลูกมาตอกนั่นก็ได้ล้างจักน้อยเพราะว่า
ถ้ามันร้อนก็เสียบพัดลม
หอมเราต้องล้างคือจะล้างเออทาเลยทาเลย
ทุกอย่างมีพัดลม
เออเราหอมอืมจะแซ่บผักก็ลวกแล้วผักสดก็เสร็จแล้ว
หน่อยนอน
ก็จะนอนกับย่านะกับหนูนี่แหละ
นอนนำกันนั่นล่ะ
อืม
ย้านบ่มีหมู่มื้อนะ
บออยู่
เอื้อยปล่อยให้อยู่ผู้เดียวสองสองคืนกับสามมื้อ
บ่บ่ ให้นอน ให้นอนนำกันนี่ล่ะกับย่านี่ล่ะมื้อแลง
สามคนเลยถ้าเป็นป่ากระป๋องเลี้ยงกันเลย
อืม เปิดแอร์เย็นๆนอนข้างล่างนี่แหละ
ย้าน
อืม
ย้านเป็นคนที่ย้านผี
ย้าน บ่ บ่ให้อยู่ผู้เดียวดอก หนู อืม ย่ารู้ ล่า ย่ารู้จักอยู่
คนก็ย้านแต่ว่าย้านผีหลายกว่าแบบว่าต้องนอนเปิดไฟด้วยค่ะอยู่ผู้เดียว
โอ้ยเดี๋ยวมันคือยามแต่ยามนอนเปิดไฟแล้วก็อายุผู้เดียวพอไหนกันปิดไฟนอน
เปิดไฟ ย่า ย่าไม่ปิดไฟเลย ย่าก็นอนเปิดไฟทั้งคืนซอดแจ้ง
ปานกัน
สอดแจ้ง
เพิ่นก็ว่าเพิ่นเปิดไฟนอนสอดแจ้งคือกันโอ้
เพราะว่า
เป็นมาจั่งใด เป็นมาแต่ใดเดะล่ะ
นอนอยู่นำกัน
ข้อยน่ะ
คันนอนปิดไฟแล้วย้านแล้วนอนบ่หลับ
พี่น้อง น้องน่ารักบ่ น้องน้องบอกว่า หนูไม่มีเพื่อน หนูอยากไปอยู่กับคุณย่าว่าซั่นเออมาอยู่กับคุณย่าก็มาอีหล่าซั่นดอก มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกัน นางก็เฮ็ดซอยดีดีเบิ่งดูนางรู้จักความอยู่
โอ้ตาย
นางบอกว่านางกินได้ กินได้ กินนู่นกินนี่ได้คือกันว่าซั่น
คุณคุณย่าเคยกินบ่คะแจ่วปลาแห้งป่นปลาแห้งนะ
กิน กินเบิดซุอย่างหั้นล่ะตำปลาแห้งน่ะ
ตำปลาแห้ง
ปลานั่นแหมปลาขี้โกะนั่นแหม
คลุกกับข้าวบัดนี้ข้าวเหนียวร้อนร้อน
เออเออ เออ ปลาขี้โกะน่ะแฮ่งมักเด้อตำแหลกๆตำใส่ข้าวคั่วบัดนี้ใส่บักนาวใส่อันนั้นแฮ่งแซ่บเด้ผักหอมอะน่ะ มุนๆนั่นอยากอยู่ เอาปลาขี้โกะมาตำ
เออแบบบาท
แต่ว่าป่นปลาทูก็แซ่บคือกันนั่นล่ะเราก็
แล้วก็
ถ้าป่นปลาทูก็เฮ็ดคือกันนี่เดะ
อ๋อ
ถ้าเราเราก็ใส่น้ำอุจุจักหน่อย
โอ้เขากินข้าวเจ้าเลยต้องใส่น้ำหลายเด้
ติ
จ้ะกินข้าวเจ้าข้าวสวยหุงข้าวสวย
ใส่น้ำแล้วก็ใส่มะนาวเดะ
อืมใส่มะนาว
ใส่มะนาวแล้วใส่ผักใส่ใส่
หุงข้าวสวยแล้ว
อืม
ตอนตอนนี้อยู่บ้านหามีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนร้านมาก่อนดำนาแล้ว มันสิมีป่าธรรมชาติเป็นเป็น
อ๋อ
แซ่
พี่น้อง อาหารแลงเราบ่ต้องอิหยังมากมายดอกหมู่เจ้าอย่าจ่มว่าแต่ครัวลั่าเพลินบ่ได้เฮ็ดหลายก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่ล่ะ มีแต่ว่าเอ้ยแม่สุภาพปานนั้นว่าช่องครัวลั่าเพลินข้อยบ่เฮ็ดฮอดกับข้าวพะนะเขาเจ้าว่า
บัดนี้
บัดนี้มันได้อยู่บ้านแล้วพี่น้อง
มีแต่เฮ็ดกับข้าว
ก็เฮ็ดยามเช้ายามแลงเฮ็ดให้หมู่เจ้าเบิ่งคือเก่าหั้นล่ะ
วันหน้า
อืมยามเช้ายามแลงเฮ็ดคือเก่าพี่น้องค่ะเฮ็ดกับข้าวยามเช้ายามแลงหมู่เจ้าก็เบิ่งเอาว่าช่องครัวลั่าเพลินแต่ละมื้อนี่เฮ็ดอิหยังก็สิมีอีหล่าน้อยมาเฮ็ดซอยย่าเดี๋ยวอ่ะก็อยู่นี่ก่อน ตอนนี้ก็คือ นางก็สิอยู่นำย่าก่อน เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยัง อยู่ตรงนี้ก็ทำกินนี่แหละทำครัวลั่าเพลินนี่แหละมาซอยย่าเป็นน่ะเอาตำตำอยู่ทางใต้อีหล่าจั่งบ่เคียงแหมลูกนี่เอาตั้งตั้งทางใต้
โดย
เออนั่นล่ะเอาครกตั้งทางใต้เลย นั่นตั้งข้างใต้ไหมข้างล่างเลย
ทางหลุมบ่
นั่นแหละนั่นแหละ เออ นั่นแหละ มันถึงไม่
อ๋อ
มันถึงบ่สูง
ยังไม่
เออ เขาทำล็อกให้อยู่
คุณยายย้านหลานตัวน้อย
นั่นตัวน้อยมันจะบืนเด้มันจะบืน อืมนั่นอีหล่าเฮ็ดได้เฮ็ดแนวกินก็ได้น้องอีน้องบอกว่าอีน้องนี่เฮ็ดเป็นหมดแต่ว่าบางอย่างคุณย่าก็ต้องฝึกวิทยายุทธให้นางด้วย มาอยู่นี่อีหล่าสิเรียนรู้อ่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำช่องครัวลั่าเพลิน
โอ้พันสี่ตีพันสี่
หลายๆอย่าง สิเฮ็ดเป็นหมด
ปลนลูกปลนปลาทูจ้า
แนวนี้ล่ะแนวอั่นคุณย่าก็กินแนวนี้มาอยู่กับคุณย่าก็ต้องกินเหมือนคุณย่า เราก็สิไปกินแต่ผัดแต่จืนก็บ่ได้เดะ เดี๋ยวมันจะอ้วน หุ่นจะไม่สวย อืม เห็นไหมนี่ย่าหุ่นสวยๆเนี่ย ย่าก็กินตั้งแต่อันนี้แหละ พวกป่นพวกแจ่วพวกหมู่นี้ล่ะ อืม เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวอ่ะจั่งเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะ เนาะ